นี่ละ เราก็ควรจะอบรมบ้างวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่ง นอนเหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนไม่มีพุทโธติดกับตัวเลยนี่เป็นโมฆะ เหมือนท่อนไม้ท่อนฟืนนั่นแหละตายแล้วก็ไม่ทราบจะยึดอะไรเกาะอะไร บุญกุศลก็ไม่ทำกับเขา นี่แหละคนที่เหมาแต่กองทุกข์บุญกุศลเขาจะทำแบบไหนก็ไม่ทำกับเขาจืดจางบ้างเปล่าไปหมดจืดชืดไปหมด คำขึ้นชื่อว่าบุญกุศลแล้วทานเงินบาทหนึ่ง จะเป็นเงินอย่างทุกวันนี้เปื่อยไปเลยนะกำแล้วกำเล่าจะให้ทานเงิน1 บาท แบ่งกัน2 สลึงอันหนึ่งให้ฝ่ายกิเลสเอาไปกินเสีย อีก2 สลึงนี้แบ่งไปทานสุดท้าย ก็เลยเปื่อยไปหมดไม่ได้กินถึงทั้งกิเลสไม่ได้ทั้งให้ทานเสียไปมากนี่คือความ ละโมบโลภมากสุดท้ายก็ไปทางกิเลสเสียหมด ได้มาเท่าไรเท่าไรถ้าไปทางกิเลสจะทำตัวให้เสียกินเปล่าเสียเปล่า จ่ายไปเท่าไรก็เปล่าครับเป็นเรื่องของกิเลสมีแต่เปล่ามีแต่ล่มแต่จมไปนั่นพอใจ พอใจจ่ายพอใจซื้อได้มาเท่าไหร่ไม่มีคำว่าตนี หวงแหนไว้เพื่อสาระประโยชน์อะไรไม่ค่อยมี มีแต่จะจับจะจ่ายดีไม่ดีไปกู้ไปยืมเขามา เพื่อความฟุ้งเฟ้อเหิมของกิเลส ที่ไม่มีเมืองพอนั่นแหละ นี่เรื่องของกิเลสส่วนจะแยกออกไปทำบุญให้ทาน เพื่อเป็นการกุศลสารคุณประจำใจเราเพื่อฝากเป็นฝากตายเวลาตายแล้วจะได้อาศัยบุญนี้เป็นที่เกาะที่ยึดไปสู่โลกหน้าสวรรค์พรหมโลกนิพพานจะอาศัยบุญนี้ทั้งนั้น อย่างนี้มันก็ไม่สนใจเสียผู้หนามันหนาจริงๆนะมนุษย์เราเห็นเขาทำบุญให้ทานนี้หัวเราะเย้ยหยันเขาอย่างนั้นก็มีเพราะเหตุไรเพราะมันหนา จนเลยหนาไปแล้วการทำบุญให้ทานนี่จอมปราชญ์นับแต่พระพุทธเจ้าลงมา ทรงบำเพ็ญมาก่อนและทรงชมเชยสรรเสริญบรรดาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาขึ้นทานบารมีเป็นเบื้องต้นเลย คือการให้การเสียสละทำจิตใจมีความกว้างขวางแจกจ่ายไปได้ทั่วถึงกันไปหมด ไม่มีความตระหนี่ถี่เหนียว ท่านจึงได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาจากทานอำนาจแห่งทานของท่าน ไปที่ไหนไม่ว่ามนุษย์มนาเทวดากราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจถวายทายทานท่าน เกลื่อนไปหมดตามสายทางเสด็จของพระพุทธเจ้า นี่จนประชาชนทั้งหลายเขาเกิดความสงสัยว่าเป็นยังไงพระพุทธเจ้าเสด็จไปที่ไหนมีตั้งแต่เครื่องจตุปัจจัยทายทานเกลื่อนกลไปหมดเทวบุตรเทวดาก็มาถวายอย่าว่าแต่มนุษย์เลยเนี่ย ทำไมจึงได้ต่างคนทั้งหลาย ถึงขนาดนี้แต่เขาไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าทรงให้ทานมาก่อนอันนี้เป็นอานิสงส์แห่งทานของพระพุทธเจ้า เขาก็พูดขึ้นว่าก็เพราะท่านเป็นพระพุทธเจ้านั่นแหละ ว่าจตุปัจจัยทายทานจึงไหลมาเทมาเพราะอำนาจแห่งความเป็นพระพุทธเจ้าของท่าน พระองค์รับสั่งคัดค้านทันทีเลยอย่าพูดอย่างนั้นมันผิดท่านว่า ทานนี้ของที่เกลื่อนกล เขามาถวายเราตถาคตนี้เป็นผลแห่งทานที่เราได้เคย บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่กาลก่อน แล้วจึงตามอานิเป็นอานิสงส์ติดแนบกับเรามาทานเป็นเรื่องใหญ่โตมาก จะว่าพระพุทธเจ้าใหญ่กว่าทานได้อย่างไร ทานเป็นแม่บททานเป็นพ่อเป็นแม่ของพระพุทธเจ้า ก่อนจะได้เป็นพระพุทธเจ้าต้องเสียสละทำบุญให้ทานทานจึงเป็นพ่อเป็นแม่ให้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาได้ พระพุทธเจ้าเป็นลูกของทานต่างหากนะไม่ได้ใหญ่โตกว่าทานจะมาว่าเพราะท่านเป็นพระพุทธเจ้า ผลทานจะมีมากอย่างนี้ไม่ถูกนี่พระพุทธเจ้าทรงห้ามทีเดียวเลยมีในตำรับตำราเรียบร้อย นี่แหละการทำบุญให้ทานจึงเป็นสิ่งที่โลกผู้หวังพึ่งเป็นพึ่งตายต่อตัวเองอยู่ตลอดเวลาสมกับเรารับผิดชอบตัวเองต้องเป็นผู้มีความยินดีในทานไม่มากก็น้อยอย่าเป็นคนตะหนีตีเหนียวจะเป็นการตัด หนทางเดินของตนให้ราบรื่น ไม่ให้ราบรื่นดีงามไปได้ไปที่ไหนมีแต่ขัดแต่ข้องควรจะได้ก็ไม่ได้ควรจะได้กลายเป็นเสียไปเสีย ควรจะได้มากก็ได้น้อยเนี่ยเลยกลายเป็นเรื่องมีแต่ผิดหวังผิดหวังเพราะตัวเป็นผู้เป็นอุปสรรคต่อตัวเองเวลาจะทำบุญให้ทานก็มากีดขวางตัวเองเสีย จะแยกไปทำบุญให้ทานก็กีดขวางตัวเองหึงหวงตัวไว้เพื่อตัวเองตัวเองตัวเองนั่นคือกิเลสหารู้ไหมว่าเป็นกิเลสซึ่งเป็นตัวภัยต่อตัวเองเมื่อเราปฏิบัติตามกิเลสเราก็ทำบุญให้ทานไม่ได้ก็มีแต่กิเลสเอาไปกินหมดกินหมดตายแล้วก็ตายทิ้งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ที่ให้กิเลสไปนั้นกิเลสมาสนองคุณอะไรบ้างไม่มี แต่เราให้ทานนี้ทานกลับมาสนองคุณเรา ไปที่ไหนคน มีจิตใจทำบุญให้ทานไม่อดอยากขาดแคลนชาติใดภพใดก็ตามคนมีการทำบุญให้ทานมีใจกว้างขวางบุญนั้นแหละที่เราเคยทำทานมานะมาสนองเราเวลาจนตรอกจนมุมบุญนั้นจะตามมาสนองปลดเปลื้องเราออกจากความจำเป็นหรือขัดข้องขาดเขินจนได้นั่นแหละนี่แหละการทำบุญให้ทานจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายถือเป็นจิตเป็นใจเพื่อฝากเป็นฝากตายกับบุญกุศลที่เราให้ไปแล้วนี้จะเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายของเราโดยแท้ไม่เหมือนกิเลสที่เราสละให้มันไปทุกวี่ทุกวันกินไปแล้วหายเงียบเอาไปที่ไหนกิเลสพาไปใช้หายเงียบหายเงียบไม่เห็นกลับมาตอบแทนเราอันเป็นความดีเลยนี่ให้พากันอุตส่าห์พยายาม การให้ทานอย่าปล่อยอย่าวาง มีมากมีน้อยขอให้มีขอให้ได้ทำเป็นนิสัยปัจจัยของตัวเองเสมอ ใจจะได้มีที่พึ่งที่เกาะที่ยึดคือผลแห่งทานเป็นบุญกุศลขึ้นมาประจำจิตใจนี่แหละท่านจึงสอนให้ให้ทานการรักษาศีลก็ควรจะรักษาไม่ใช่ศีลจะไปอยู่กับคนนั้นคนนี้ใครเป็นผู้ต้องการ บุญต้องการกุศลต้องการความดีงามก็เป็นผู้มีศีลรักษาศีลแล้วก็ชื่อว่าสร้างความดีงามขึ้นมาใส่ตนเนี่ย แล้วการเจริญเมตตาภาวนานี่ยิ่งเป็นของละเอียดสุขุมมากทีเดียว ควรที่จะได้ภาวนาพุทโธพุทโธเช่นเรามาจากบ้านของเรามาวัดควรระลึกพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆที่เราเคยติดนิสัยของเราให้ติดกับใจของเรามาเสมอ นึกพุทโธพุทโธมาถึงวัดกลับไปก็นึกพุทโธไป ถ้าผู้เคยภาวนาธัมโมก็ธัมโมระลึกถึงธรรมบทนั้นไปเรื่อยๆนี่คือเราสร้างบุญสร้างกุศลสร้างธรรมขึ้นภายในใจของเรา คนนี้ชื่อว่าเป็นผู้มีที่พึ่งอยู่ตลอดจากวัดมาจากบ้านมาวัดก็ได้ที่พึ่งคือพุทโธองค์เลิศประจำใจเราคือธัมโมสังโฆองค์เลิศประจำใจเรามา กลับไปบ้านก็ไปพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆติดใจไปนี่เรียกว่าสร้างที่พึ่งอันเลิศเลอขึ้นภายในใจของเรา เหมือนอย่างว่าเราเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลานี่การสร้างบุญสร้างกุศลไม่ใช่ว่าก้าวไปวัดเอาอันนั้นไปทานพระอันนี้ไปทานพระจริงจึงเรียกว่าทำบุญเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์และนั่งภาวนาให้ใจสงบนี้ยิ่งเป็นการสร้างกุศลเป็นอย่างมากทีเดียวขอให้ท่านทั้งหลายอุตส่าห์พยายามภาวนานะ อย่าขี้เกียจขี้คร้าน การภาวนานี้เป็นการอบรมบ่มนิสัยจิตใจของเราให้มีสาระคุณบุญกุศลเพิ่มพูนขึ้นทุกวันทุกวันเราจะมีความสุขความเจริญ